อุ้มลักขณาโพสต์ถึงลูกสาวหลังบอลยอมรับผิดทรยศเมียครอบครัว หลังถูกจับตามองค์ความสัมพันธ์สำหรับคู่รักบอลกฤษณะอมิตรสูญสามีของอุ้มลักขณา ที่ล่าสุดวันนี้วันที่ห้าสิงหาคมหกหกหนุ่มบอลได้เคลื่อนไหวแล้วโดยโพสต์โซเชียลเผยความรู้สึกตัวเองบอกว่า ในวันที่ผมทำผิดทรยศต่อภรรยาและครอบครัวผมรู้สึกว่าตัวเองเลวทรามที่สุดกลับมีหลายๆมิตรภาพ ที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมยังมีค่าและยังมีความดีอยู่บ้างขอบคุณทุกๆคนที่เป็นห่วงตั้งแต่วันนี้ผมจะทำเพื่อลูกๆครับล่าสุดเช้าวันนี้วันที่หกสิงหาคมหกหกในขณะที่เธอได้พาลูกสาวไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่พัทยา ก็ได้โพสต์ภาพคู่ลูกสาวลงอินสตาแกรมส่วนตัวแอดลักคานาอ้ำระบุข้อความบอกว่า ขอเพียงยังมีเธออยู่ด้วยกันตลอดไปเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดวงใจของแม่ ท่ามกลางแฟนคลับมาส่งกำลังใจให้จำนวนมากเลยทีเดียว